สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม1ซาโปนครปฐมนะครับ วันนี้อยู่กันที่วัดสามง่ามครับ อยู่กันที่ศาลา2ศาลาสวดพระอภิธรรมนะครับ วันนี้เราจะมารื้อระบบเสียงชุดเดิมในศาลาออกนะครับ แล้วติดชุดเครื่องเสียงใหม่เข้าไปนะครับ เนื่องจากพระท่านบอกว่าเวลาสวดแล้วเสียงไม่ดีเลยเหนื่อยและมีปัญหามากๆฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยววันนี้1ซาโปมาจัดให้เต็มเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ เรามาดูชุดเสียงชุดเดิมนะครับนู่นลำโพงอยู่นู่น ลำโพงเป็นแบบเนี้ยไฟเบอร์ถูกๆนะครับ มันจะไปดีได้ยังไงอะเสียงอะ กองตายเลยบูบี้หมดแล้วดู mix นะครับ ใช้แบบเนี้ยจัดแบบนี้มานะครับ ไม่ work แน่นอน แบบนี้คือของเก่านะครับ เดี๋ยวเราทำใหม่ เดี๋ยว1ซาโปจัดให้ทำใหม่ เดี๋ยวเราจะติดลำโพงตรงหัวเสา เดี๋ยวเราต้องมารื้อทั้งหมดแล้วทำใหม่หมดแล้วเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลยดูดิ อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองมาดู before กับ after นะครับ อันนี้เราก็ประกอบเข้า rack เรียบร้อยแล้วเป็น Yamaha MG 12/4 อินโดนีเซียแท้ คู่กับไมค์4ตัว EQ Power 4 Channel เพื่อรองรับอนาคต ด้านหลัง ต่อไมค์แยก 4 ตัวอิสระ แบบนี้เลย เดี๋ยวจะไปลองทดสอบดู ป๊า ตอนนี้เราก็เดินลำโพงใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประจำเสา4ต้น ประจำเสา4ต้นเรียบร้อย ชุดควบคุมอยู่ทางด้านนู้น
นี่ทำมาเพิ่มมาเหรอ
มันมีมาอยู่แล้วเราก็กลับมันออกมาสิ
มันจะพอดีเลย
มันมีหุ้มขอบกันไว้ไงเราก็แกะมันออกแล้วก็
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับ
ขอพรพระไตรรัตน์เป็นฉัตรแก้ว ขอพรแพร้วเทพฤทธิ์ประสิทธิ์ผล ขอบารมีภูวดินทร์บันดาลมนต์ มิ่งมงคลยิ่งใหญ่เลิศไพบูลย์ เป็นพรขวัญพรศรีพรปีใหม่ เป็นพรชัยนำสิริมิเสื่อมสูญ เป็นพรสุขสวัสดีทวีคูณ มาเพิ่มพูนบุญการแด่ทุกคนทุกท่านเจริญเทอญ เสียงนี้เป็นเสียงการทดสอบ การติดตั้งระบบเสียงของ1 Sound Pro จากอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ซึ่งอยู่ห่างจากสถานที่ของวัดสามง่ามของเราไปนี้ ใช้ระยะเวลาเดินทางนั้นไม่มาก รับรองระบบเสียงคุณภาพนั้น แจ่มแจ๋ว กังวาน ชัดเจนอักขระทุกอย่าง
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
จิตคิดถึงใคร จิตคิดถึงอะไร เคยสังเกตไหม เคยสังเกตกันบ้างหรือเปล่า สังเกตยามทุกข์ใจว่าใจดำริใจคิดถึงอะไร ใจของเราคิดถึงอะไรในขณะไม่สบายใจ ถ้าสังเกตดูจิตเราจะพบว่าขณะที่เราไม่สบายใจ จิตกำลังคิดถึงคนอื่นอยู่ใช่หรือเปล่า คนที่เราคิดถึงอยู่นั้นมีสองประเภทด้วยกัน คนที่เรารัก ห่วงใย และคนที่เราชอบใจในตัวเขา คิดถึงคนสองประเภทนี้แล้วทำให้จิตของเราไม่สงบ ทำให้ใจของเราไม่สบาย ทำให้เกิดทุกข์ทางใจ คิดถึงคนที่เราน่ารัก จะสบายใจ และทำไมคิดถึงคนรักแล้วไม่สบายใจ รักลูกคิดถึงลูกน่าจะสบายใจ รักหลานคิดถึงหลานแล้วน่าจะสบายใจ เคยห่วงใยใครบ้างไหม